สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Toyota Hilux Vigo Cab เตี้ยนะคะ รุ่นตัว E ปี 08 เครื่อง 2.5 นะคะ รถมีอินเตอร์ สวยเดิมเลยนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยได้ยางใหม่ปี 24 ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ด้านในเบาะผ้าสวยๆนะคะ ได้จอด้วย เดี๋ยวมาดูสภาพรถนะคะ ด้านหน้าค่ะ รถเป็นป้ายทะเบียนโคราชเลยนะคะ สภาพด้านหน้าไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เราติดตั้งเพิ่มได้นะคะ กระจังหน้าสวยๆค่ะ ด้านหน้าอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ ฝากระโปรงสีสันสวยงามค่ะ มีอินเตอร์ค่ะ สภาพกระจกติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าว ภาษีก็ยาวๆไปถึงปีหน้าเมษาเลยปี 69 เลยนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ สีสันด้านข้างค่ะ สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวไล่ไปจนถึงด้านหลังค่ะ มาดูสภาพแม็กนะคะ แม็กก็จะได้เป็นเดิมของ Toyota นะคะ ดอกยางนี่สวยมากๆเลยนะคะ ดอกยางลึกๆปี 24 นะคะ 4 ล้อเลยค่ะ สภาพแชสซีนะคะ ด้านในนะคะ นี่ก็ไม่มีผุนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อสวยค่ะ มาดูสภาพด้านในฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ แผงประตูสวยใหม่มากๆนะคะ ได้โทนสีเบจเลย เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ คอนโซลหน้าได้เดิมๆนะคะ พวงมาลัยสวยไม่มีแตกลายงาค่ะ คอนโซลหน้านะคะ นี่ได้จอด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะคันนี้ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed ค่ะ ช่องเก็บของด้านหน้านะคะ ตรงนี้ นี่เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ด้านล่างนะคะ ช่องเก็บของตรงกลางนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลย สภาพเพดานก็ใหม่ๆนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยเจิมเลยนะคะ ดูด้านหลังค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหลังพนักพิงเนี่ยอยู่ครบนะคะ ที่รองพื้นใส่ให้เรียบร้อย ภายในสะอาดนะคะ ดูซอกหลืบด้านข้างนะคะ ลายข้างเดิมๆนะคะ นี่ น็อตเดิมๆนะคะ ส่วนรอยอาร์คนะคะ นี่ รอยอาร์คด้านบนนะคะ อาร์คเดิมโรงงานเลยนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ ส่วนสภาพแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ นี้มีร่องรอยอาจจะเคยใส่คอกหรือหลังคามานะคะ แต่สภาพโดยรวมก็คือยังใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลัง ส่วนกระบะท้ายค่ะ สภาพโดยรวมนะคะกันชนท้ายอยู่ครบนะคะ อยู่ในสภาพดีไม่มีบุบไม่มีชนนะคะ ส่วนไฟท้ายค่ะนี่ก็ไม่มีแตกนะคะ แต่จะมีตำหนิสีตรงนี้นะคะนี่ เห็นเป็นรอยๆนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง เปิดดูภาพรวมแม็กไลเนอร์นะคะ ยังใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ เสาด้านหลังค่ะ รอยอาร์คอยู่ครบนะคะน็อตยังเดิมๆไม่ขยับค่ะสองฝั่ง ดูช่วงล่างนะคะ นี่ได้แหนบเดิมโรงงาน 5 แผ่นนะคะ ได้ยางอะไหล่ด้วย 1 เส้นค่ะ ท่อได้เดิมนะคะ แล้วก็ด้านล่างกระบะไม่มีผุนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ สีสันนะคะ สภาพแม็กสภาพยางค่ะ ดูด้านในฝั่งคนขับค่ะ แผงประตูสวยนะคะ กระจกได้ไฟฟ้าค่ะ สภาพเบาะค่ะ มาดูเลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ 209,000 กว่ากิโลค่ะ ซอกหลืบนะคะ น็อตนะคะเดิมๆ สติกเกอร์ด้านข้างเดิมๆนะคะ ดูรอยอาร์คค่ะ ด้านบน นี่ อาร์คเดิมโรงงานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันค่ะ โอเค ก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก็ถ้าฟังเพลงก็เสียบแจ็ค AUX ได้ เสียบ USB ได้นะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเช็คกระจกไฟฟ้านิดนึงนะคะ คู่หน้า ลงแล้วก็ขึ้นนะคะ ขึ้นลงปกติสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะภาพห้องเครื่องนะคะ เครื่องได้เป็นเครื่อง 2.5 D2D ค่ะ น้ำยาคูลแลนต์ใสๆนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ระดับสบู่ ดูละเอียดและน้ำมันเครื่องนะคะ วีโก้ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ เครื่องดีค่ะ ซอกหลืบนะคะ ทางโครงผ่านทำสีค่ะ ด้านข้างไม่ได้งองอนะคะแผ่นเสียงแยกอยู่เลย คานหน้าได้เดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบตอก L นะคะสติ๊กเกอร์วงกลม รอยอาร์คนะคะ ดูเลขหน้าคาน ตอก R นะคะซอกสวยๆนะคะเดิมๆเลย คานด้านหน้านะคะ ไม่มีเบี้ยวนะคะ สังคมค่ะ เดิมๆของโตโยต้านะคะ แหนบเดิมความร้อนอยู่ครบนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้ค่ะ วีโก้ตัวเตี้ยนะคะ รุ่นตัว E ตัวแคปนะคะ ปี 08 เครื่อง 2.5 รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ บุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ